อัปเดตอาการล่าสุดสส.ก้าวไกลหมดสติกลางวงโหวตนายกรัฐมนตรีพ่อเผยสาเหตุวูบ จากกรณีที่นายอานุภาพลิขิตอำนวยชัยสส.สมุทรสงครามพรรคก้าวไกล เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมระหว่างร่วมประชุมที่รัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ 3 เมื่อวานนี้ 22 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยทำ CPR และถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลวชิระ ล่าสุดเมื่อนายอานุภาพสส.ก้าวไกลได้โพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตอาการป่วย โดยระบุว่า ปลอดภัยนะครับ เปลี่ยนที่นอนขอพักผ่อนก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ พร้อมเช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล อย่างไรก็ตามทางด้านนายอำนวยลิขิตอำนวยชัยบิดาของนายอานุภาพได้เปิดใจว่า ลูกชายออกจากบ้านพักตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าจะไปประชุมพรรค เพื่อซักซ้อมเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี โดยต้องไปนอนค้างคืนที่โรงแรมในกรุงเทพมหานคร ส่วนที่เกิดอาการเป็นลมเข้าใจว่า อาจไม่มีเวลาพักผ่อนหรือนอนน้อย ซึ่งแปลกที่เขาจะนอนไม่ค่อยหลับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนไม่ได้ถามเขาว่ารับประทานอาหารเช้าอิ่มหรือไม่ คาดว่าหลังเข้าประชุมทั้งวันคงเครียด และกังวลที่ต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งลูกชายตนมีรายชื่ออยู่ลำดับกว่า 700 ทำให้ต้องลุ้นและตื่นเต้น จึงทำให้เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมได้ หลังจากที่ทราบข่าวก็ตกใจมาก เพราะปกติลูกชายเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ กลัวว่าอาการจะเป็นมากและเป็นเรื่องใหญ่ ตนจึงโทรศัพท์ติดต่อจนได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากแพทย์ที่ โรงพยาบาลวชิระผู้ที่ทำการรักษาล่าสุดยืนยันว่าลูกชายอาการปลอดภัยแล้ว ตนจึงสบายใจขึ้น แต่ก็ให้พี่สาวและน้องชายที่อยู่กรุงเทพมหานครไปช่วยดูแลซึ่งก็แจ้งมาแล้วว่าปลอดภัยดี ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและโทรมาสอบถาม หรือไลน์มาถามกันมากมาย พร้อมยืนยันว่าลูกชายปลอดภัยแล้ว ขณะที่ทางด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า ผมไปเยี่ยมคุณอานุภาพที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลมาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้สติและพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ยังจำเป็นต้องได้รับการรักษาจากคุณหมออย่างต่อเนื่อง รายละเอียดให้ติดตามได้ที่เพจของคุณอานุภาพได้โดยตรงครับ